คุณผู้ชมถ้าใครอยากจะมีอาชีพนะคะ คือณปัจจุบันเนี่ยคนโสดมีมากขึ้น แล้วเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นลูกเลยนะคะ เขามีนี้ด้วยโรงเรียนสอนตัดขนสัตว์เพ็ทมีค่ะ อยากจะบอกว่าสิทธิพิเศษภายในงานนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะมีอาชีพในเรื่องของการตัดขนน้องหมาน้องแมวนะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถที่จะมาเรียนกันได้ค่ะ ผ่านทางโรงเรียนสอนตัดขนสัตว์เพ็ทมีนะคะ เดี๋ยวในเรื่องของรายละเอียดว่าเขามีอะไรของเพ็ทมีมาร่วมกิจกรรมกับเราบ้างเดี๋ยวแอดขอ มองหาผู้ที่จะให้ข้อมูลเรานิดนึงแล้วกันนะคะ มีใครให้ข้อมูลได้สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเรียนสอนตัดขนเพชรมีเออสอนตัดขนสัตว์ <laughs> พูดไม่ครบ มีสิทธิพิเศษอะไรมามอบให้กับคุณผู้ชมที่มาร่วมงาน หรือว่าอยากจะมีอาชีพในการทำอาชีพตัดขนสัตว์บ้างคะ
ครับ โดยปกติแล้วโรงเรียนเราเนี่ยสอนไปเพื่อให้ประกอบอาชีพได้จริง
ค่ะ
นะครับแล้วคอร์สปกติคือ สามหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
นะครับในการเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ วัน
อืม
แล้วใช้กับหมาหุ่นจริงๆ
อืม
นะครับการเรียนสอนแต่มาในงานนี้แล้วลงทะเบียนเรารับเฉพาะ ในงานนี้นะฮะ
ค่ะ
รุ่นละห้าคนลดให้ห้าพัน
อืม
บาทเหลือ สามหมื่น
อ๋อแล้วอุปกรณ์การเรียนยังไงบ้างคะ ต้อง
ก็จะมีอุปกรณ์ทั้งสิ้น วันนี้เมียมาโชว์ด้วยครับ
ค่ะ
มีทั้งกรรไกรมีทั้งปัตเตอร์เลียนมีทั้งทุกอย่างนะครับ
มีครบให้เลยก็คือมาตัวเปล่าจ่ายเงินเรียน
มีครบ ครับ
พร้อมเรียนเลย
ครับ
อืม
ก็มี เราอาจารย์ที่สอนมีประสบการณ์ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี
ค่ะ
สอนมานานมากแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ระหว่าง
อืม
การขออนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการเพื่อจะออกใบ certificate ให้เลย
เลิศคุณผู้ชมตรงนี้แหละที่เหล่าคนรักน้องหมาน้องแมว ก็คือชอบมาก ก็คือมีใบการันตี
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
อ่ะแล้วนอกนั้นนอกจากนั้นยังมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับลานี้ โรงเรียนสอนตัดขนเพ็ทมีนี่อยู่ในเป็นบริษัทนะครับเป็นเป็นเครือในบริษัทเพ็ทมี
ค่ะ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสัตว์เพ็ทมี
อืม
ซึ่งจะมีครบวงจรนะครับ
มาดูค่ะมาดู เรามีแบบว่าโปรโมชั่นในการดูแลสุขภาพน้องหมาน้องแมวในงานไหมคะ
มีครับ มีฮะในงานนี้จะมีเช่นนะครับ ในกลุ่มของ ในกลุ่ม
อ่ะ
ของของแมวนะฮะ
อ่ะของแมวของน้องแมวมาก่อน
ของน้องแมววันนี้ถ้าหากว่า ฝากเลี้ยงดูนะครับหมายถึงว่ากรณีนี้เป็นคอนโดแมวนะครับแล้วก็เป็น
อ่า
dog hotel นะครับก็จะ
ค่ะ
กรณีฝากเกินกว่าห้าวันเราจะลดให้มีสิทธิ์อาบน้ำลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเลิศ
ครับผม
ก็คือของเพ็ทมีเนี่ยเขารวบรวมการดูแลน้องหมาน้องแมวอย่างครบวงจร ตั้งแต่เรื่องโรงพยาบาลสัตว์โรงแรมนะคะ
ครับ
แล้วก็การตัดขนเออ
อาบน้ำ อาบน้ำตัดขนก็มี
ครบเลยนะคะ
ครบครบทุกอย่างครับ
ในส่วนของรายละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ เพราะว่าเดอะมอลล์โคราชเราลงโพสต์ไว้ให้แล้วนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะต้องเดินทางเนาะแล้วก็ฝากน้องหมาน้องแมว คืออาบน้ำตัดขนเสร็จปุ๊บเข้าโรงแรมแมวต่อได้ ตรวจเช็คสุขภาพได้แล้วเขามีส่วนลดต่างๆ มากมายภายในงานด้วย
ช่วงในงานนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบ เก้าถึงยี่สิบ นาฬิกาคือหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มจะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านวินิจฉัยรังสี
ค่ะ อืม
นะครับรังสีวินิจฉัยมาให้คำปรึกษาวันละหนึ่งชั่วโมงฟรี
เลิศ
ครับก็สามารถที่จะพาน้องหมาน้องแมวมาตรวจสุขภาพเบื้องต้นได้
ค่ะ
นะครับ
ตรงนี้ก็คือเผื่อน้องแมวน้องหมาน้องแมวเนี่ยแบบคุณพ่อคุณแม่ของน้องหมาน้องแมวอาจจะแบบว่าไม่ไม่สบายใจเอามาตรวจก่อนได้
เฉพาะกลุ่มน้องแมวนะฮะกลุ่มน้องแมว
อ๋อน้องแมวน้องแมว
แมวแมวหมาได้ครับแต่ว่า
อ่ะค่ะมา
ถ้ากลุ่มน้องแมวในงานนี้นะครับ ก็จะมีทำวัคซีนครับเข็มแรกนะครับถ้าหากว่าทำวัคซีนก็จะให้ยาถ่ายพยาธิตลอดสามเดือนฟรี
อุ้ยคุ้ม
ครับแล้วก็ถ้าหากว่าตรวจเช็คสุขภาพน้องแมวนะครับหนึ่งปีขึ้นไปวันนี้อัลตราซาวด์ในช่องท้อง ฟรี หนึ่งพัน บาท
อืมเผื่อแบบว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะวางแผนให้น้องมี
ครับ
เด็กๆนะคะ ก็คือมีซาวให้ด้วย
ครับ
นะเอง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บูธอยู่ตรงนี้เองนะคะ เอาล่ะ เราไปต่อ